กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะเบรกสุดท้ายของเราอันนี้นี่ขายดีแล้ว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ เป็นกระชายขาวตรา BG นะคะเขาบอกว่านี่เลยคุณผู้ชมนะกินเสริมภูมิคุ้มกันคุณไว้นะฮะกินเสริมภูมิคุ้มกันกันไว้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต้านไวรัสนะฮะไวรัสเชื้อโรคต่างๆนะฮะพวกเชื้อโรคต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในร่างกายกระชายขาวก็จะมีสรรพคุณในเรื่องของการต้านไวรัสต้านเชื้อโรคและก็นอกจากการ
ครับ อืม
ใส่กระชายขาวแล้วเนี่ยเขายังใส่มะขามป้อมด้วย
ครับ
เพราะว่ามันจะมีวิตามินซีที่สูงมากมะขามป้อมช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอได้ดีและมีผลการเขาเรียกว่าวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าสารสกัดเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมได้ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง
ครับ อืม
เพราะเป็นพืชสมุนไพรไทยนะคะกระชายขาวตรา
ครับ
BG วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ1กระปุกราคา290 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อนะครับกระชายขาวตา BG ของเราไปครับจัดกับโปรโมชั่นเลยสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นหารแล้วก็ปุกละ200 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะสนใจนะครับสามารถโทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ0957184624 0957184624 นะครับหรือว่าที่ LINE แอดสุขภาพดีก็สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้คุณผู้ชมนะไปพูดคุยมีคนให้คำแนะนำเกี่ยวกับกระชายขาวอยู่นะครับตาม BG นั่นเองนะฮะ
อ่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่ะมากันข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าครับพลอยเฌอมาลย์ครับซัดเม้นผาจุกปมโพหนุนลุงตู่เป็นนายกคนต่อไปเมื่อวานมีโพมาไม่เห็นยัง
ก็เห็นแล้วก็เฉยๆอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครทำโพลไง
เฉย ใครทำโพอ่ะโพทิปหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้อันแต่ตกลงแล้วยังไงต่อ
คือก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับพลอยเฌอมาลย์เองเนี่ยเคยออกมาประกาศว่าตนไม่ใช่พวกนิยมขนมหวานราดน้ำกะทิ
เออ
แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวการบ้านการเมืองอยู่บ่อยครั้งนะฮะ
ฮะ
ล่าสุดเนี่ยการงานนี้เองเนี่ยนะครับสาวพลอยเองครับก็ต้องบอกว่าซัดเม้นแบบพาจุกผ่านนะฮะเพจดังเลยที่รายงานผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล รู้แล้วและก็อีกอันหนึ่งคือสวนสุนันทาโพล
ค่ะ
ประชาชนหนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นต่อไปนะฮะดำรงตำแหน่งต่อไปเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศแก้ปัญหาปากท้องนะฮะด้วยผลงานตลอดมาโดยที่โดดเด่นแล้วก็ยังไม่พบปัญหาเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันเลย
ค่ะ เหรอ
เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องก็ไม่มี ส่วนตัวก็ไม่โดน ไม่เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเอื้อผลประโยชน์ต่อครอบครัวแล้วก็พวกพ้อง
อันนี้ใครพูด
ฮะ
ใครพูด
ไอ้ประชาชนหนุนไงเป็นการแบบว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเป็นการซัดไงเป็นการซัดไปแบบนี้เลยนะฮะ
เออเออเออ
แล้วก็ทำเอาสาวมั่นอย่างพลอยเฌอมาลย์เข้าไปคอมเมนต์แบบนี้เลย
ค่ะ
หลังจากที่โอมอ่านแคปชั่นของซูเปอร์โพลไปอะ
ค่ะ
ไปกากบาทแบบนี้เลยไม่เห็นไหมสีแดงๆอะกากบาทกา
ค่ะ ก็คือเลือกนายกคนนี้เลือกลุงตู่
ฮะ เอ๊ะแต่เป็นกากบาทสีแดงเด้อ
เอาก็เลือกลุงตู่ไง
ก็สร้างเสียงวิจารณ์ให้ถกเถียงกันบอกว่าหลายคนก็โลกออนไลน์ก็เถียงกันว่าเฮ้ยยังไง
อืม
กาก็นี่คือบอกไม่เอา
อ๋อบ้าเลือกกากบาทเลือกลุงตู่
หรือ ก็นี่ไงคนก็เถียงกันเรื่องนี้ไงแม่
อ๋อเราตกลงอากาเอาหรือไม่เอา
กาแบบว่าไม่ถูกต้องผิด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 หรือว่ากากบาทว่าเข้าคูหากาเบอร์เดียวอะ
กาเบอร์เดียว
เข้าคูหากาลุงตู่อุ้ยวันนี้บิ๊กป้อมพูดถึงบิ๊กป้อมหน่อยดีกว่าไปบ้านพี่รันนะวันเนี้ย
ทำไม ทำไมอ่ะ กาญจนบุรีท่วม
แล้วน้องที่เป็นตำรวจวิดีโอคอลมา
ว่า
ไม่พูดพูดเล่นไม่ได้พูดไม่ได้คำพูดนี้พูดไม่ได้
เออเออ นอกจากมึงจะนิ้วหักรอบมึงตอนนี้นะมึงจะคอหักด้วยนะ อ่ะต่อค่ะ
ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ คุณเบนซ์อาปาเช่ไม่รู้จักไหมเป็นยูทูบเบอร์
คุณ
ถ้าไม่เห็นได้แม่จากคุณนะคุณเบนซ์อาปาเช่ครับหนุนค้าประเวณีให้ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
อืม
ที่แต่ก่อนมีคุณอาม่าด้วยไงมีอาม่าที่มา
อ๋ออ๋อจำได้ละอืม
จากนั้นนะครับจากที่คุณเบนซ์อาปาเช่เนี่ยยูทูบเบอร์คนดังได้มีการโพสต์ Facebook แล้วก็รูปแคปหน้าจอจาก
ไม่ได้เป็นอะไรกับยาแก้ไออาปาเช่นะ
ไม่ใช่อาปาเช่นั้นมันอยู่บ้านโอม
โอเค อ๋อค่ะ
ตรงบ้านโอมเลยนะฮะโรงงานนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ <laughs> แม่คิดถึงยาแก้ไอได้ไงวะเนี่ย
เวลาพูดอาปาเช่กูคิดถึงยาแก้ไอ
ล้ำไปถึงนู่น
กับชนเผ่าอินเดียแดงอาปาเช่
<laughs> ยาแก้ไออาปาเช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาที่คุณเบนซ์ดีกว่าครับคุณเบนซ์เนี่ยก็ได้มีการนะครับโชว์รูปแคปหน้าจอจากเว็บไซต์หนึ่งเป็นรูปแบบเหมือนเว็บไซต์ขายบริการอย่างเปิดเผย
ค่ะ
ภายใต้เว็บไซต์จะเปิดพื้นที่ให้บุคคลที่ต้องการขายบริการเนี่ยบอกพิกัดว่าอยู่ตรงไหน rate ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
และก็คุณสมบัติอื่นๆเป็นอย่างไรซึ่งคุณเบนซ์เนี่ยโพสต์ภาพนี้ไปปุ๊บนะ
อืม
ก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความไปว่าไปเจอเว็บหนึ่งสามารถค้นหา location นะครับราคาเพศต่างๆเพศชายเพศหญิงจะเป็น LGBT ได้หมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาอย่างกับเลือกเมนูอาหารนะแม่
ค่ะ
ว่าอุ้ยอยากได้คนนี้อุ้ยคนนี้อุ้ยคนนี้ราคาอยู่ที่300
ค่ะ
บาทคนนี้เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกจังเลยว่ะ
ไม่สมมุ
อ๋ออีห่ากูว่ามันถูกไป300 บาทซื้อถุงยางก็ขาดทุนแล้ว
ก็เคยคราวนี้ทางทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับคุณเบนซ์เลยถึงเว็บไซต์ดังกล่าวไงจะถามถึงว่าเฮ้ยเรื่องสนับสนุนผลักดันให้ถูกต้องให้โสเภณีถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคือเป็นอย่างไร
เออ ไม่ได้
ทำเดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวไม่ค่อยพูดแล้วกันนะคุณเบนซ์บอกว่าอยากสนับสนุนให้ถูกต้องตามกฎหมายครับใช่จริงๆยินดีเพราะถามว่าเราเป็นคนเที่ยวไหมเราเนี่ยเที่ยวกันมาเป็น10
อืม
ปีแล้วแล้วก็แต่ละที่เนี่ยเราก็เข้าไปเที่ยวเนี่ยก็จะมีป้ายเขียนว่าห้ามค้าประเวณี
อืม
แต่ว่าที่ไปเนี่ยคือไป อย่างนั้น
กินตับกินตับ
กินตับกันนะฮะเป็นจริงแล้วก็ถามว่าอุ้ยคือแบบมองกันเนี่ยเด็ก10 ขวบยังดูรู้เลยนะฮะซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยมี rate ราคาขึ้นให้พร้อมมาจริงหรือเปล่าคุณเบนก็บอกว่าจริงนะ rate ราคาถือว่าเล็กไป มันมีแม้กระทั่งเลือกอายุเลยอะเลือก location อะเลือกเพศได้เลยว่าจะเอาเพศไหนอะ
อืม
เอา taste ไหนอะเลือกว่าต้องแบบนู้นแบบนี้คือเหมือนว่าเราเนี่ยเข้าแอป หาร้านอาหารแล้วก็เลือกเมนูเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเอาเปรี้ยวเปรี้ยวน้อยราคารู้ไหมแม่อยู่ที่เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
999 บาทถึง 200,000 บาท คลิกปุ๊บมันก็ขึ้นปั๊บเลย
200,000บาทชักเบ้าเถอะค่ะ
อุ้ยว้าย แม่ มันเป็นเลท
เศรษฐกิจเหี้ยขนาดนี้มึงจะไป200,000 บาทชักว่าวค่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอก300แล้วบอกถูกไป
มันไม่มีหรอก300อ่ะ
เฮ้ยแม่อมว่ามีว่ะช่วงเนี้ย
มันไม่มี
อ้าวลองเดี๋ยวลองเปิดเว็บไซต์เนี่ยอมว่ามี
ในฐานะที่โอมเนี่ยเที่ยวเนี่ย
ไม่เที่ยว
เป็นคนเที่ยวกินผู้ชายตามซ่องโสเภณีต่างๆเนี่ย
เออ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เริ่มต้นเหรอเริ่มต้นอยู่ที่ลิโพ2 ขวด
อีบ้าบุหรี่มวนหนึ่งมันก็ไปแล้วแหละกูรู้ คือสมัยก่อนเนี่ยมัน
<laughs>
อาบอบนวดเนี่ยถ้าดีๆหน่อยมันจะอยู่เมื่อก่อนนะปัจจุบันพี่ไม่รู้นะเพราะว่าตอนหลังมันเจอโควิดนะไม่แน่ใจเขาปรับราคาขึ้นหรือราคาลงนะคะ
เออ ครับ อ่า
ค่าตู้เนี่ยอยู่ที่ 1,900
นั่งตู้เนาะโอเคอ่ะ 1,900
แล้วก็ sideline จะอยู่ที่ 4,500 5,500 แล้วก็แล้วแต่ความดังของ
โอ้ราคาสูงอยู่
sideline แต่ละคนว่าขึ้นปกหนังสืออะไรมาบ้างก็ขึ้นอยู่แต่กะ
อ่า
rate 200,000ถามว่ามีไหมก็คงจะมี
อืม
เขาคงจะมี 20,000ยังมีเลย
อืม
20,000ก็เพราะมันมีแล้วก็เป็นคนในวงการบันเทิงด้วย
อ่ะฮะ
20,000
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เขียนอยากรู้รู้ว่าแม่บอกผมได้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย เป็นผู้ชายแท้นะ เป็นผู้ชายแท้ปะ เป็นผู้ชายแท้ไหม
ฮะ
เขาเป็นผู้ชายแท้
มึงรู้ว่าแค่เพศชายก็พอแล้ว
หรอ เอออันนี้รู้
เพราะว่าเพื่อนที่ไปเที่ยวมาเขาบอก 20,000
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษาจะอยู่ที่ 10,000
อืม
ผู้ชายนะคะผู้ชายหน้าตาหล่อเลย
อืม
หล่อเลย 10,000รับงาน 10,000กิน
อืม
ก็คือมีเพศสัมพันธ์กัน 10,000
อืม
หล่อดูดีลูกคุณหนู 10,000 200,000อาจจะมีแต่คงไม่มีใครเอาหรอกค่ะเพราะยอมชักว่าวดีกว่า
อืม
มันแพงเกินไป
อืม แต่นี่เว็บนี้ที่คุณไปบอก
แล้วก็เพื่อนเนี่ยเพื่อนที่เป็นแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่า 10,000เนี่ยแล้วขึ้นมาประมาณ4รอบแล้วเนี่ยกับผู้ชายคนนี้น้องนายแบบคนนี้ปัจจุบันเหลือ 8,000 น้องเขาลดให้ 2,000 ลูกค้าประจำ
เหรอ อ่ะลดหน่อยเศรษฐกิจมันย่ำแย่โอ้ อ่ะก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
มันว่าเขาไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นคู่ขากันเนาะ
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยจะให้เขาทำอะไรอ่ะ
อืม ครับ
เราก็ต้องทำอ่ะ แต่ถามว่าผิดไหมในของสังคมไทยมันผิดเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
อืม อืม
เราจะมาทำถูกกฎหมายไม่ได้เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ครับ ฉะนั้นต้องทำผิดกฎหมายอย่างเดียว
ต้องทำไม่ได้ต้องแอบทำเพราะว่าเราเป็นเมืองพุ
เออต้องแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อน
ทธ
แม่ที่เที่ยวบ่อยไหมแต่ก่อนสมัยสาวๆ แบบนี้
ไม่บ่อย
เออ
มันเปลืองเงิน
เหรอ บอกแหล่งส่วนใหญ่ที่แม่ไปเที่ยวบอกแหล่งได้ไหมเออไม่ได้อีกเดี๋ยวผิดอีกไม่ได้
มันไม่มีแหล่งอะ
ไม่มีแหล่งเหรอ
ไม่มีแหล่งอะ นักข่าวบางคนก็ไปเดินตาม สวนบางคนก็ไปเดินตามนู่นตามนี่
อะไรอย่างที่เขาบอกว่ายืน
เขานัดเขาจะมีเว็บนัดกันเลยเขาจะมีเว็บไซต์นัดกันเลย
จริงเหรอ ทำไมโอไม่เคยเห็นรู้เรื่องรู้อะไรแบบนี้บ้างเลยแม่
โอ้ยอีโอมึงอย่ามาใส่
เอาจริงๆ
เขามีเว็บเลยแล้วก็เขาก็มี
ใครใจดีก็บอกไปโอใคร
แม่เล้าเลยแม่เล้าเลยก็จะมีทั้งกระเท
อยากไปดู
ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ชายจริงหญิงแท้มีครบ
มีหมดทุกเพศอะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะ
ครับ
มีหมด
อืม
นะคะคุณจะขึ้นกับเพศไหนเขามีให้คุณหมดแล้วก็ถ้าราคาแบบว่า10,000หมื่นอัพอย่างเงี้ย
อืม
10,000ถึง15,000 บาทอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเลยมันก็จะเป็นพรีเมียม
อ๋อ
สินค้าพรีเมียม
ก็ดีหน่อย
เขาบอกคนนี้กินสินค้าพรีเมียมทุกอาทิตย์เลยนะ
เหรอทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ ใช่
เหรอ
ครั้งละ10,000คนนี้ดังมากนะซื้อเด็กกินทุกอาทิตย์เลย
ก็ไม่แปลกปะ
แล้วมีผัวนะ
เออรู้ว่าเขามีผัว เออรู้ว่าเขามีผัวไง
อืม
อ่ะแล้วอีกคนหนึ่งถามแม่หน่อยอันนี้จบข่าวแล้วนะถามน้องเลยแล้วอีกคนนี้ที่ตอนนี้เหมือนกำลังเป็นข่าวอยู่อะ
เออ อืม
ที่แม่เคยเล่าอะแต่ว่าจำไม่ได้อะอีเนี่ย
ใคร
ใช่ไหมที่แม่เคยบอกว่านางเคยไป
อ๋อไม่เขาไปนานแล้วเขาไปที่เพื่อนแม่เป็นแม่เล้า
เออ เออ แล้วทำไมคนนี้ทำไมนะที่
แซ่บมากแซ่บมากเด็กจะไม่เอาตังค์อ่ะ
หรอ อะไรเด็กไม่เอาตังค์อ๋อหมายถึงว่า
คือเอาเก่งมากเด็กไม่เอาตังค์
อุ้ยจริงเหรอ
หล่อด้วยหุ่นดีด้วยแล้วก็บอกแซ่บมากเด็กให้สองรอบอ่ะ
เออ เออแล้วห้ามบอกแม่เล้า
ห้ามบอกแม่เราว่าหนูไม่คิดตังค์นะพี่
อุ้ย นี่
รอบที่สองก็คือรอบแรกเขาคิดตังค์แต่รอบสองบอกเขาว่าหนูไม่คิดตังค์นะ
ครับ กำลังตกเป็นข่าวอยู่เลยนะฮะ
เออลูกสาวกูอ่ะอย่าไปเอ่ยชื่อมัน
เออ ชื่อว่า
โปเต้
<laughs> อุ้ยชื่อโปเต ชื่อเดียวกับทีมงานแบบทีมงานเก่าเลย
ขนม เออชื่ออีโปเต้
เออ
นั่นแหละเขาบอกแซ่บคนนี้แซ่บมากแซ่บพระเอกคนนี้แซ่บมากเขาบอก
เยดุไหม
ไม่ดูเขาบอกแซ่บเขาบอกแซ่บ finale เลย
อ๋อเหรอ
finale อีโปเต้บอกฟินมากแม่
เออ เอออีโปเต้นี่คือเป็น
ผู้หญิงผู้หญิงแท้
ผู้หญิงเหรอ อ๋อเหรอ
ผู้หญิงแท้
เออก็นะ
อืม
เออแซบอยู
เออแต่อีเนี่ย 20,000เพราะเพื่อนฉันที่เป็นนักเที่ยวเขาบอกคนนี้20,000
่นะ เออโอเคนะครับอ่ะ
ค่ะนะคะเอาหมดยัง
หมดแล้วเราแค่มาพูดกันเรื่องแบบว่าในประเทศไทยเราก็มีแบบนี้เยอะไง
ไม่ได้ค่ะมันผิดกฎหมายเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ไม่ได้เพราะ ทำไม่ได้
สมัยก่อนมันจะมีดิกชันนารีเล่มหนึ่งนะนานแล้ว10 กว่าปีเกือบ20 ปีที่แล้วมันเขียนว่าประเทศไทยพอมันบอกว่าไทยแลนด์มันบอกว่าเป็นนครแห่งโสเภณี
อืม อ่ะไม่จบ เออ
อุ้ยโอ้ต่างประเทศด่าอีดิกชันนารีอันนี้สุดพลังเลย
เออด่าเลย
แล้วบางประเทศเพื่อนบ้านเรามันบอกว่าเราเป็นธุรกิจค้าเซ็กค้านู่นค้านี่
อืม เออ
มึงมารู้ได้ไงว่าประเทศกูค้าเซ็ก
เออ
บ้านกูเป็นเมืองพุทธนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะคะสมุนไพรนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า ครับ
เพิ่มภูมิคุณผู้ชมเอาไว้นะฮะแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในร่างกายของเรานะฮะแล้วก็มีกระขามป้อมด้วยมีวิตามินซีที่สูงมากบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ ดูดซึมได้ 100%ไม่ทิ้งสารตกค้าง
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับ1กระปุกราคาปกติ 290 บาทครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ 5 กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาท ราคาพิเศษหารแล้วก็เหลือกระปุกละแค่ 200 บาทเท่านั้นโปรสบายกระเป๋าแบบนี้ซื้อเยอะจ่ายน้อยรีบโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 0957184624 0957184624 นะครับหรือว่า LINE แอดครับมุมขวาหน้าจอสามารถสแกน QR Code ได้เลยที่สุขภาพดีกับทางด้านของกระชายขาวตรา BG ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ